มารับชมการเดินทางของพลายภูผานะครับ โตเป็นหนุ่มแล้วครับ โชว์ตัวอยู่กลางถนนนะครับ เดินมาอย่างโดดเดี่ยว ในตอนเช้าของวันนี้ ที่พลายภูผาปรากฏตัวนะครับ แม่ด้วนและเวหาอยู่ที่โป่งอาจารย์แมวครับ พลายภูผาปรากฏตัวในช่วงเวลา
พลายภูผานะครับ วันนี้ออกมาเดินโชว์นะครับ
ประมาณสิบสี่จุดสามศูนย์ นาฬิกาน่าจะได้นะครับ นี่ครับเดินตัดไปยังโป่งอาจารย์แมวครับ
ด้วยเหรอภูผาเหรอ
อีกไม่นานก็จะถึงโป่งอาจารย์แมวแล้วนะครับ นี่ก็เดินเพียงลำพังครับ ต่อไปคงเห็นภาพภูผาอยู่อย่างโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ เริ่มที่จะโตเป็นหนุ่มนะครับ มีคอมเมนต์มาถามนะครับว่าพลายภูผาอายุประมาณเท่าไหร่นะครับ แอดมินก็คิดว่าน่าจะอยู่ราว สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ เป็นน้องพลายโวยวาย พลายภูผาก็รุ่นราวคราวเดียวกับภูริศหรือภูเขานะครับ แล้วก็มีเมคานะครับ จะรุ่นราวคราวเดียวกัน รุ่นพี่ของภูผาก็เป็นโวยวายเรนเจอร์นะครับ น่าจะห่างกันประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ จึงเห็นว่าพลายโวยวายมีรูปร่างที่ใหญ่กว่าพลายภูผาอย่างมาก เวลาที่เดินใกล้กันนะครับ ตอนนี้พลายภูผามาถึงโป่งอาจารย์แมวนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นแม่ด้วนก็ได้ออกไปจากโป่งอาจารย์แมวแล้ว พลายภูผาจึงไม่พบแม่ด้วนและน้องเวหานะครับ นี่ครับก็ได้แต่เดินวนเวียนดมกลิ่นนะครับ เป็นลูกแม่ด้วนและเป็นตัวตึงของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แน่นอนครับพลายภูผาหยุดกินดินโป่งจนถึงช่วงเวลาเย็นเลยนะครับ อยู่ที่นี่ค่อนข้างนานครับ แล้วก็เดินมุ่งหน้าไปทางน้ำตกเหวนรกนะครับ ในรุ่งเช้า แม่ด้วนและน้องเวหาปรากฏตัวอยู่ประมาณกมสิบเก้าครับ ซึ่งแสดงว่าหลังจากที่พลายภูผากินดินโป่ง ก็พยายามที่จะเดินตามโขงแม่ด้วนไปนะครับ แม่ด้วนอาจจะต้องดูแลเวหานะครับ จึงต้องให้พลายภูผาออกมาใช้ชีวิตตามลำพังมากขึ้น เพื่อเผชิญโลกกว้างครับ พลายภูผาต่อไปก็คงจะเคยชินในการใช้ชีวิตตามลำพังนะครับ ช่วงนี้ก็คงจะทำใจนิดหนึ่งครับ นี่ครับอยู่ตามลำพังนะครับวันนี้ไม่ได้แสดงอาการเบี่ยงให้เห็นเลยนะครับ รถยนต์แล่นผ่านไปมาพลายภูผาก็ได้แต่มองเท่านั้นนะครับ ไม่ได้วิ่งตาม เหมือนสมัยเด็กๆนะครับ นี่คือพลายภูผาล่าสุดครับ ปรากฏตัวเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานี้นะครับ